สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ โอ้ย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 นะครับเนาะ งึดเจ้าของนะครับเนาะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับนี่ ขีด3นะตัด3ออกซะงั้นนะครับเนาะเอา6มาใส่นี่ <laughs> โอ้ยดวงยังไม่ถูกหวยนะครับเนาะให้ไป83แล้วไม่เอาเนาะ73ก็ ให้มา 783เนี่ยไปตัดออกเอา6มาใส่แล้วจะงึดเจ้าของนะครับเนาะนะแล้วก็ ผิดพลาดไปนะครับเนาะผมผิดไปแล้วนะครับเนาะ <laughs> แต่ถ้าไหนรูด8เนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับเนาะตัวรูดตัววิ่งนี่นั่นแหละนะครับเนาะ2ตัวมา1ตัวนั่นแหละแต่เน้นให้8เน้นถูกทุกทีนะครับยินดีด้วยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ผมก็ยังจับไปให้38เลยนะครับตรงนี้มาตัดทำไมไม่ โอ้ยเหลือเงินเจอของนะครับเนาะ <laughs> ให้ไป13เนาะออกมา03เนี่ยเฉียดอีกแล้วนะครับเนาะเฉียดอีกแล้วมันนี่นะ ต้อง นะครับต่อไปนี่ ต้องมั่นใจแล้วเนาะนะครับไม่ต้องไปตัดออกนี่แหละนะครับเนาะ <laughs> บ่อยแล้วครับบ่อยแล้วนะที่ผมทำแบบเนี้ยนะครับเราไปตัดตัวที่มันออกนะครับอ่ะงวดหน้าว่ากันใหม่นะงวดนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อนะครับใครรูด8ก็สบายตัวกันไปนะครับเนาะ ก็สำหรับใน นึกแล้วก็เสียดายนะครับเนาะอ่ะนะครับว่ากันใหม่เนาะ อ่ะนะครับก็สำหรับในสูตรนี้ก็ยังเข้าต่อเนื่องเนาะที่เลขนะครับเลขตำราฝันนะครับหวยนะครับที่ออกเนาะนะครับงวดล่าสุดนี่ก็ออกก็จะเป็นในที่ <sighs> เสียดายนะครับเนาะ เสียดายเนาะมันเป็นตัวเน้นด้วยใช่ไหมครับ เป็นตัวเน้น6คู่ด้วยเนาะนะครับใน86เนี่ย ซึ่งตัด83ออกไปเนี่ย <laughs> คิดยังไงของผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ เห็น6มันมาเด้งวดที่แล้วเนาะ คิดว่ามันจะมาอีกเด้อนะครับ บอกมาจ่อยนะครับ <laughs> นะครับอ่ะว่ากันใหม่นะครับเนาะ ก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน4 0 8 3 0 3นะครับนั่นแหละก็มันมาตัวเด่นเหมือนเดิมเนาะเนี่ย เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูตัวนี้เลยเนาะว่ามันมาได้ยังไงเนี่ยตัวเด่น เนี่ยงวดนี้มันชนกันในที่6เนาะก็เดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วนะครับ ก็มานะครับมาในที่ในเด่น8เนาะนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้มาเรื่อยๆกันนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับเนาะผมก็ได้เอาสูตรนี้นะไปจับกับตัวเลขวิ่งอยู่นะครับซึ่งผมเน้น8ไปเนาะนั่นแหละนะครับเนาะให้8ไปเพราะสูตรนี้นะครับเนาะ นี่เลยนะครับสูตรนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากๆเลยนะครับง่ายๆนะครับแค่เรานำในครั้งที่2เนี่ยที่เขาออกเนี่ย ครั้งแรกก็เป็น02เนาะ09 16แล้วก็40เนี่ย ก็นำหลักหน่วยครั้งที่2กับครั้งที่4นะครับมาบวกกันในที่ในหลักหน่วย9บวกงวดที่แล้วเป็น4บวกกับ5เนาะก็เป็น9ลดแต้มไปก็เป็น8งวดนี้9กับ0เนี่ยเห็นไหมครับซ้ำกันมาอีกแล้ว ครั้งก่อนก็ซ้ำกันเนี่ย ใน65แล้วก็65เนี่ยก็มา ในที่6ครั้งนี้ซ้ำกันในที่9กับ8หรือว่าจะมา8นะครับ9บวกกับ0เราได้9ก็จะเป็น9ลดแต้มไปเป็น8เนี่ย เดี๋ยวว่างวดเนี้ยนะครับจะมา8อีกเนาะสำหรับในงวดของวันที่4 5 6อ่ะวันที่6วันพุธนี้นะครับเนาะอ่ะก็ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับติดเลขนี้ไว้ไม่9ก็8นะครับส่วนในเลขตำราฝันนี่ก็มาอยู่นะครับแต่มันให้เด่น9เด่น8เนาะนะครับเนี่ย28เนี่ย28เนาะ ไม่มีเด่น3ไงผมก็เลยไม่ได้จับให้นะก็เด่น9เด่น8นะครับเนี่ยผมก็จับ8ก็28 68เนาะ เนี่ย9ก็29 69เนาะ เนี่ย จับไปให้นะครับเนาะ ก็ไม่มาเนาะถ้าได้เด่น3นี่ก็ไม่แน่เนาะ30นี่ ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับในงวดล่าสุดเราก็เอาตัวหน้านี่แหละ02นะครับ02อยู่นี่ข้างบนเลยนะครับ นี่เอาแค่2แถวนี้แล้วกันนะครับ02นี่ เนี่ยแหละก็ลองนำไปติดกันดูมัน98เนาะมันจะมาอีกไหม ถ้า9ไม่มีเนาะนี่มีแต่8เนี่ยอาจจะเน้นแต่8แค่นี้ก็ได้เนาะ เนี่ยวันที่แล้ว83วันนี้อาจจะเป็น82ก็ได้หรือมา83เหมือนเดิม เนี่ยก็เอาติดชุดนี้ไว้ด้วยเนาะเพราะมันเป็นแถวข้างบน4080นะครับเนี่ย อ่ะนั่นแหละนะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปดูนะครับหรือจะเอา3แถวนี้ แต่จริงๆนี่มันเปอร์เซ็นต์มันเข้ามันก็มีโอกาสเยอะกว่าไม่เข้าอยู่เนาะแต่มันหลายตัวนะครับเนาะแต่ถ้าได้สมาชิกได้ตัวเด่นมาสักตัวเนี่ยนะครับก็นำไปจับกันได้เนาะ เหมือนในงวดที่แล้วเนี่ย ถ้าได้เด่น3มานี่ก็แจ่มเลยเนาะ เนี่ยในแถวเดียวกันกับ28เนี่ยซึ่ง3เนี่ยก็มีไม่กี่ตัวเองนะมี31 32 33 73 30เนี่ยมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนเนาะนะครับว่ามัน เลขเด่นเนี่ยมันพอจะจับตัวไหนกับตัวไหนบวกกันได้บ้างเนาะนะครับอันนี้งวดที่แล้วเนาะอันนี้งวดล่าสุด นะครับ ก็ลองไปดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวฮานอยไม่เข้านี่สงสัยผมต้องเอาสูตรนี้ไปใช้กับฮานอยหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะซึ่งใน2สูตรไม่เข้าเลยนะครับ2สูตรนี่ เนี่ยสูตรเนี้ย สูตร93นี่ ไม่มีเลยเนาะ ปรับเปลี่ยนปรับแผนสูตรยังไงก็ไม่เข้านะครับ เราต้องมีสูตรใหม่สงสัยต้องเอาสูตรใหม่มาแล้วเนาะนะครับ เนี่ยอุตส่าห์มันชนกันกับ6162เนาะนะครับ เนี่ยชนกัน2คู่นี่ ไม่มาเลยนะครับเนาะ อ่ะก็พลาดไปนะครับเนาะก็ว่ากันใหม่เนาะในงวดของวันที่6นี้นะครับก็เสียดายเนาะเสียดายโอ้ยนะครับนะเอาติด9กับติด8ไว้นะครับในงวดนี้นะครับติด9ติด8ไว้ เมื่อแต่ของเนาะเขียนไว้แล้วนะครับ83เนี่ยเห็นปากกานะผมก็เลยเอาหมึกสีแดงเนาะเมจิกแดงมาขีดทับนะครับตัดไปตรงนี้ ตัดไปตรงนี้นะครับเนาะทำไมไม่ตัดตัวอื่นนะถ้าไปตัดไป71นะหรือ81ก็ได้เนาะมันไม่ออกตัวที่ตัดนะครับเจ็บใจนะครับเนาะ <laughs> เนาะตัวเน้น6คู่มั้งเนี่ยนะครับเนี่ยปากกาแดงๆเนี่ยขีดเส้นข้างล่างเนี่ยเน้น6คู่ด้วยเนาะ 82มา83 03มา13เนาะว่ากันใหม่นะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างปรับปนกันไปมันมาตรงกันกับเลขนี้ตัวนี้ <laughs> เลขบัญชีธนาคารเนี่ย303เนาะเลขเนาะ เอางวดหน้านี่เบิ้ลอีกหรือเปล่าเนี่ยหวยลาวเนี่ยนะครับเนาะรู้สึกว่าจะมาหลายงวดแล้วนะเนี่ยนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนี่แหละติดเด่น2ตัวนี้ไว้นะครับสบายใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงผมต้องไปดูก่อนเนาะว่าเนี่ยเอาดูในเลขหน้าตรงนี้เลขตำราเนี่ย มันพอจะจับเลขเด่นที่มันมาตรงๆกันได้ไหมนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับเนาะก็หากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ